ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาแนะนำนะคะอาชีพใหม่มาแรงค่ะกับอาชีพที่มีชื่อว่านายหน้า TikTok นั่นเองค่ะอาชีพขายของแบบใหม่นะคะที่คนขายของออนไลน์เนี่ยต้องรู้นั่นเองค่ะทุกคนโดยในวันนี้นะคะพลอยเนี่ยก็จะไปบอกกันทั้งหมดเลยนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเริ่มทำนายหน้า TikTok ยังไงนะคะนายหน้า TikTok คืออะไรมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแล้วก็ขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะทุกคนอยู่กับพลอยนะคะอโรชาสวัสดีที่อยู่สุขค่ะโดยที่ตัวพลอยเองนะคะเป็นเจ้าของช่อง YouTube นะคะที่มีชื่อว่าอโรชา Channel ค่ะนอกจากนี้นะคะพลอยยังทำการขายสินค้าออนไลน์ค่ะโดยสินค้าที่พลอยขายนะคะก็จะเป็นหมวดหมู่ของเสื้อแฟชั่นค่ะซึ่งพลอยเองนะคะก็ขายในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะที่สำคัญเองเนี่ยพลอยเนี่ยก็ขายใน TikTok ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะมาสรุปให้ฟังกันละกันค่ะว่าการขายสินค้าใน TikTok เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็มันดีไหมนั่นเองค่ะทุกคนโดยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอาชีพที่มาแรงสุดๆฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะก็คืออาชีพการขายของออนไลน์นั่นเองค่ะทุกคนโดยไม่ว่าจะเป็นแบบวัยรุ่นนะคะวัยเรียนกำลังเริ่มทำงานหรือว่าทำงานมานานแล้วเนี่ยก็ต่างที่อยากจะขายของออนไลน์กันทั้งนั้นค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรานะคะที่อยากเข้ามาขายอย่างเดียวตัวแพลตฟอร์มเองค่ะทุกคนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามนะคะที่จะแข่งขันกันค่ะเพื่อให้คนที่เข้ามาขายสินค้าเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สามารถแบบเข้ามาเล่นฟังก์ชันเขาได้ง่ายมากๆค่ะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะเขาก็เลยมีการพัฒนานะคะศักยภาพของแอปตัวเองค่ะโดยเฉพาะตัว TikTok เองค่ะทุกคนจะบอกว่าตัว TikTok เองเนี่ยเขาก็พัฒนานะคะตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมามากมายจนมีฟังก์ชันที่เรียกว่านายหน้า TikTok นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยเนี่ยไปสรุปให้ฟังกันก่อนเลยว่านายหน้า TikTok คืออะไรค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามารู้จักกันดีกว่าค่ะว่านายหน้า TikTok คืออะไรค่ะสำหรับนายหน้า TikTok นะคะทุกคนมันคือการที่เรานะคะนำสินค้าค่ะทุกคนหรือว่าอะไรก็ได้ง่ายๆเลยนะคะที่อยู่ในบ้านเรามาถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอหลังจากนั้นนะคะเราก็โพสต์ตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะลงไปใน TikTok ของเราค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแปะตะกร้าเข้าไปในคลิปของเราค่ะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่ามีคนนะคะมาเห็นคลิปวิดีโอของเรานะคะแล้วเกิดสนใจที่เราทำการรีวิวผ่านคลิปวิดีโอนะคะแล้วกดสั่งซื้อสินค้าผ่านตะกร้าของเราค่ะเราเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่งออกมาเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งค่าคอมมิชชั่นนะคะจะมากน้อยยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ที่ทางต้นแบรนด์เขาจะให้นะคะซึ่งในตัวเนี้ยเราสามารถดูได้ว่าค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ก่อนที่เราจะทำการแปะตะกร้าค่ะทีนี้นะคะว่าขอเล่านิดนึงนะคะว่าพลอยเนี่ยเข้ามารู้จักตัว TikTok ได้ยังไงนะคะแล้วก็เริ่มเข้ามาทำนายหน้า TikTok ได้ยังไงค่ะอยู่ดีๆเนี่ย TikTok เนี่ยเขาก็เปิดฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาค่ะชื่อว่า TikTok Seller ค่ะ TikTok Seller ตัวเนี้ยมันคือการให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปขายสินค้าในตัว TikTok ได้ค่ะทุกคนแล้วก็สามารถทำระบบหลังบ้านในตัว TikTok ได้เลยค่ะพลอยเองนะคะที่มีสินค้าอยู่แล้วเป็นเสื้อแฟชั่นเนี่ยพลอยเนี่ยก็เลยกระโดดเข้าไปเล่นในตัว TikTok Seller หลังจากนั้นนะคะผ่านไปไม่นานพลอยก็ขายอยู่ช่วงระยะหนึ่งนะคะซึ่งก็จะบอกว่าขายดีมากๆเลยนะคะณช่วงนั้นนะหลังจากนั้นค่ะ TikTok เขาก็พัฒนาตัวเองต่อมาอีกนะคะให้มีฟังก์ชันที่ชื่อว่าเปิดรับพันธมิตรค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้มีคำว่านายหน้า TikTok ต่อตามมาค่ะเพราะว่า ร้านค้าค่ะอย่างพลอยเนี่ยเปิด TikTok Seller อยู่ใช่ไหมคะพลอยเนี่ยก็เปิดรับพันธมิตรเลยค่ะเพื่อนๆโดยที่พลอยเนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นนะคะในราคาเสื้อเนี่ยคนละ 10% เลยถ้าสมมติว่าขายได้ค่ะเพื่อนๆพลอยก็เปิดรับพันธมิตรค่ะ ปรากฏว่านะคะมีคนเนี่ยมาเป็นพันธมิตรของพลอยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนำเสื้อของพลอยนะคะไปทำคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่นแล้วจะบอกว่าคลิปวิดีโอของคนที่มากดในร้านพลอยเนี่ยโอ้โหติดกันเยอะแยะมากๆเลยนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นไปจากพลอยเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนพลอยเองเนี่ยก็เล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยแล้วถ้าฉันเนี่ยขายของไปด้วยแล้วทำนายหน้า TikTok ไปด้วยเนี่ยจะดีแค่ไหนคะเพื่อนๆพลอยก็เลยลองไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยนายหน้า TikTok เนี่ยมันต้องอะไรยังไงบ้างค่ะทุกคนซึ่งก็อย่างที่พลอยอธิบายไปเลยนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยพลอยเองนะคะก็ยังได้รับค่านายหน้านะคะจากตัว TikTok เนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะทุกคนจะบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มากๆในการทำเลยค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญนะคะคือเราเนี่ยไม่จำเป็นนะคะจะต้องแพ็คของเองนะคะไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้าเลยนะคะเพียงแค่แบบหาของในบ้านนะคะทุกคนมาทำคลิปวิดีโอเนาะแล้วถ้าคลิปวิดีโอนั้นน่ะมันเกิดติดนะคะเกิดอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ยังสร้างเงินไปให้เราเรื่อยๆค่ะทุกคนสมมุตินะคะว่าเราเนี่ยทำคลิปตัวนี้นะคะไว้1คลิปเนาะแล้วเราก็ทำคลิปไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 10-20 คลิปค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าคลิปเก่าของเรามันยังวิ่งอยู่อ่ะคลิปนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ให้เราต่อมาเรื่อยๆแบบ passive ด้วยค่ะทุกคนซึ่งจะบอกเลยนะคะว่ามันดีมากๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจับสินค้าได้หลายตัว โอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะเรามาสรุปข้อดีข้อเสียนะคะของการทำนายหน้า TikTok กันดีกว่าค่ะจากประสบการณ์ของพลอยเองนะคะแล้วพลอยเนี่ยก็ list ออกมาเป็นข้อๆให้เพื่อนๆแล้วค่ะข้อแรกเลยนะคะมาในส่วนของข้อดีกันก่อนนะคะเพื่อนๆสำหรับข้อดีข้อแรกของการทำ TikTok นะคะนั่นก็คือประหยัดเวลาค่ะทุกคนแล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะคะในการทำค่ะทุกคนก็คือเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆนะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองทำงานประจำอยู่หรือว่าไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆก็ยังสามารถทำได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ไม่ถึง10นาทีนะคะทุกคนตัดต่อเพิ่มอีกนิดหน่อยอาจจะไม่เกิน15นาทีเนี่ยก็โพสต์คลิปลงได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เนี่ยก็คือคนข้อดีข้อแรกนะคะที่พลอยเล็งเห็นเลยนะคะก็คือใช้เวลาน้อยค่ะทุกคนข้อที่2นะคะก็คือสามารถเริ่มได้ง่ายค่ะเพียงแค่เราเนี่ยหาสินค้าในบ้านของเรามาลองถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มได้ง่ายนะคะไม่ยุ่งยากในการเริ่มค่ะเพื่อนๆข้อที่3นะคะก็คือข้อดีมากๆเลยนะคะก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นนะคะจะต้องสต็อกสินค้านะคะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแพ็คสินค้าเองค่ะเพื่อนๆเพียงแค่เราเนี่ยลงคลิปวิดีโอไปนะคะแล้วก็รอให้ทางร้านค้าเขาแพ็คแล้วก็จัดสต็อกให้เราค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกังวลนะคะในการที่แบบถ้าเราเป็นคนขายของปกติเนี่ยฉันจะต้องแพ็คสินค้าไว้เยอะๆหรือว่าต้องรอลงทุนสต็อกสินค้าก่อนข้อนี้เนี่ยก็เลยไม่มีค่ะถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับข้อที่ 4 ค่ะทุกคนคือเรานะคะสามารถขอสินค้าตัวอย่างฟรีจากทาง TikTok ได้ค่ะเพื่อนๆก็คือทาง TikTok นะคะเขาจะมีฟังก์ชันในการเปิดนะคะให้เราขอสินค้าตัวอย่างฟรีถ้าสมมติช่องของเรานะคะมีผู้ติดตามที่โอเคค่อนข้างดีนะคะร้านค้าก็อาจจะเล็งเห็นถึงโอกาสนะคะในการส่งสินค้าให้เรารีวิวอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อที่ 5 นะนั่นก็คือตัวการทำนายหน้า TikTok เนี่ยถือว่าเป็นรายได้แบบ Passive Income อย่างหนึ่งค่ะ Passive Income นะคะมันก็คือการที่เราเนี่ยไม่จำเป็นนะคะจะต้องออกแรงทำงานนะตอนนั้นแล้วเนี่ยอย่างเช่นนะคะทุกคนก็คือถ้าสมมติเนี่ยเราทำคลิปวิดีโอเนาะสมมติว่าเราเนี่ยเริ่มทำคลิปแรกไปแล้วแล้วเราก็ทำต่อมาอีก 10-20 คลิปเลยค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าคลิปวิดีโอแรกของเราเนี่ยมันยังเป็นไวรัลอยู่คนเห็นคลิปของเราอยู่นะคะทุกคนแล้วก็คนกดสั่งซื้อสินค้าผ่านตะกร้าตัวนี้อยู่เนี่ยเราเนี่ยก็ยังได้รายได้จากคลิปเก่าๆของเราอยู่ค่ะโดยที่เราเนี่ยลงมือทำแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆแต่ว่าได้เก็บกินรายได้แบบยาวๆนั่นเองค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็คือข้อดีนะคะที่ของ TikTok เนี่ยที่พอเห็นนะคะโดยประมาณนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีข้อดีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีข้อดีเยอะกว่านี้อีกนะลองคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเรามาลองพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่านะคะจะมีข้อดีทั้งหมดมันก็คงไม่ใช่นะคะมันก็อาจจะมีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะเรามาลองฟังข้อเสียกันค่ะสำหรับข้อเสียข้อแรกเลยนะคะในการทำนายหน้า TikTok เราพอรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียแต่ว่าไม่ใช่ข้อเสียที่ร้ายแรงนะคะนั่นก็คือ การได้รับค่าคอมมิชชั่นของเราเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานค่ะเพื่อนๆเนื่องจากการทำจ่ายของนายหน้า TikTok เนี่ยนะคะจะต้องบอกว่าถ้าเรานะคะทำคลิปแบบวิดีโอของเราไปแล้วใช่ไหมคะเกิดว่ามีคนมาสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยเราเนี่ยยังจะไม่ได้เงินเลยนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยจำเป็นจะต้องรอนะคะให้ทางร้านค้าเนี่ยเขาทำการแพ็คสินค้านะคะส่งสินค้าไปถึงลูกค้านะคะแล้วเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าค่ะ ก็ให้เราเนี่ยเริ่มนับจากตอนนั้นนะคะไปอีก 10-14 วันนะคะเราเนี่ยถึงจะได้รับค่าคอมมิชชั่นในส่วนนั้นค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างนานนะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะลาออกเลยแล้วมาทำเลยอะค่ะอันนี้พออยากให้คำนึงถึงเรื่องระยะเวลาในการทำจ่ายเงินของเขาเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนนะอันนี้นะคะก็เป็นข้อเสียข้อแรกนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนข้อเสียในข้อที่2นะคะของการทำนายหน้า TikTok ค่ะคือบางทีเนี่ยร้านค้านะคะเขาอาจจะให้เราเนี่ยเห็นค่าคอมมิชชั่นว่าโอเคฉันให้เธอนะคะ 10% แต่ว่าถ้าระยะเวลาผ่านไปอะค่ะคือบางทีเนี่ยร้านค้าเขาอาจจะไปทำการลดค่าคอมมิชชั่นค่ะทุกคนทีนี้เนี่ยเราเองที่ทำคลิปวิดีโอไปแล้วหรือว่าลงคลิปวิดีโอไปแล้วแปะตะกร้าไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าร้านค้าเนี่ยเขาเกิดทำการลดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นนะคะทุกคนเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อที่2นะคะที่พอเห็นจากการทำนายหน้า TikTok เนาะ ต่อไปค่ะทุกคนข้อเสียในข้อที่3ค่ะเพื่อนๆข้อเสียในข้อที่3เนี่ยนั่นก็คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องผูกติดนะคะกับร้านค้าเนาะในการที่เราเนี่ยทำนายหน้า TikTok ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยร้านค้าเขาเองนะคะอาจจะ ทำสต็อกไม่ตรงนะคะทุกคนหรือว่าปล่อยสต็อกมาไม่ตรงค่ะเพื่อนๆทำให้บางทีเวลาเรามาทำคลิปอย่างเงี้ยค่ะแล้วสต็อกมันเกิดไม่ตรงร้านค้าเขาเกิดไม่มีสินค้าส่งอะค่ะอันนี้นะคะก็เป็นข้อเสียที่พลอยเล็งเห็นเป็นข้อที่3นั่นเองค่ะทุกคนและข้อสุดท้ายค่ะทุกคนในข้อที่4ค่ะทุกคนคือการทำนายหน้า TikTok เนี่ยตะกร้าของเราเนี่ยอาจจะเกิดการหายได้ค่ะเพื่อนๆหายในที่นี้นะคะมันเกิดมาจากการที่ร้านค้าค่ะทุกคนบางทีเนี่ยร้านค้าเขาอาจจะทำผิดกฎของ TikTok ค่ะทุกคนหรือว่าบางทีเนี่ยเขาแบบใส่สต็อกไม่ตรงส่งสินค้าล่าช้าบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ TikTok เขารู้สึกว่าเฮ้ยร้านค้าร้านเนี้ยเป็นร้านค้าที่ไม่ดีนะคะก็อาจจะทำการปิดตะกร้าของร้านค้านั้นไปค่ะทีนี้เราเองเนี่ยที่เป็นคนแบบผูกติดตะกร้าเอาไว้ด้วยเนี่ยเราเนี่ยก็เลยถูกปิดตะกร้าเหมือนกันนะคะทำให้ตะกร้าสินค้าของเราหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะและนี่นะคะทุกคนก็เป็นทั้งข้อดีนะคะแล้วก็ข้อเสียของการทำนายหน้า TikTok บางทีข้อเสียเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนอัตราการเติบโตนะคะของการทำนายหน้า TikTok กันดีกว่าค่ะว่าเฮ้ยแล้วการเติบโตมันเป็นยังไงถ้าฉันเข้ามาตอนนี้เนี่ยยังสามารถเข้ามาทันไหมต้องบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนอย่างที่พลอยนะคะได้เล่าไปตอนแรกแล้วเนอะว่า TikTok เนี่ยเขาเริ่มนะคะมีการพัฒนาฟังก์ชันนะคะของตัว TikTok Seller มาเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาฟังก์ชันต่อเนี่ยมาให้มีการเปิดตะกร้าพันธมิตรนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถเข้ามาทำนายหน้า TikTok ได้ซึ่งจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า TikTok เนี่ยเขามีการพัฒนาแอปพลิเคชันของเขาตลอดเวลานะคะเพื่อให้ฟังก์ชันทุกอย่างมันดีขึ้นให้คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะคนที่ขายสินค้าสามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอัตราการเติบโตเนี่ยมันก็ค่อนข้างเติบโตไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราเองอ่ะที่เป็นคนทำนายหน้า TikTok ค่ะทุกคนถ้าเรายังเข้ามาเนี่ยถือว่ายังทันมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะจริงๆเนี่ยการทำนายหน้า TikTok นะคะมันคือการที่เราเนี่ยทำคลิปออกมาค่ะให้มีคุณภาพนะคะเพื่อนๆแล้วก็รีวิวนะคะต่างๆด้วยความจริงใจของเราค่ะทุกคนถ้าเราเนี่ยทำคลิปวิดีโอได้ดีนะคะตัดต่อได้ดีนะคลิปวิดีโอของเราน่าสนใจถ้าเราเข้ามานะคะเราเนี่ยก็จะเติบโตแน่นอนนะคะแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับแอปพลิเคชันของเขาด้วยค่ะเพราะว่าตัว TikTok เองเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันนะคะในการ support คนที่ทำนายหน้า TikTok หรือว่าถ้าเราติดปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถสอบถามตัว TikTok เขาได้นะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อยากได้คนที่เข้ามาเล่นในแอปของเขาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนฟังมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหทำไมมันดีขนาดนี้นะคะฟังมาแล้วเฮ้ย TikTok คืออะไรก็น่าสนใจแล้วนะคะข้อดีข้อเสียก็ได้ฟังไปแล้วเนอะการเติบโตก็ได้ฟังไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาบอกขั้นตอนนะคะในการทำตัวนายหน้า TikTok แบบละเอียดเลยค่ะก็มี6ขั้นตอนง่ายๆค่ะเราไปเริ่มสมัครกันเลยหยิบโทรศัพท์แล้วก็มาเริ่มสมัครตัว TikTok Seller ไปพร้อมกันเลยค่ะ นะคะมาเริ่มขั้นตอนนะคะในการทำนายหน้า TikTok กันเลยค่ะไปเริ่มกันที่ขั้นตอนที่1เลยนะคะนั่นก็คือการสมัครตัว TikTok Seller นั่นเองค่ะทุกคนโดยขั้นตอนแรกนะคะให้เรานะคะเข้าไปที่ App Store นะคะหรือว่า Play Store ในมือถือของเราค่ะเพื่อดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Seller Center ของ TikTok นั่นเองค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะเพื่อนๆพอจะเข้าไปตัว App Store ก่อนนะคะทุกคนพอเราเข้าไปที่ตัว App Store แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดพิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะว่า TikTok Seller ค่ะ ทีนี้นะคะหน้าตาตัวแอปพลิเคชันนะคะทุกคนเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนชื่อว่า TikTok นะคะ Shop Seller Center นะคะก็ให้เราเนี่ยกดติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้นะคะพอก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ค่ะทุกคนพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยก็มาเข้าสู่แอปพลิเคชันของเขาได้เลยค่ะเขาจะชื่อว่า Seller Center นะคะทุกคนกดเข้าไปได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆเขานะคะก็จะมีให้เราเนี่ยลงทะเบียนด้วย TikTok นะคะหรือว่าเราจะลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือหรืออีเมลค่ะหรือว่าเข้าสู่ระบบนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะพอแนะนำให้เราเนี่ยกดคำว่าเข้าสู่ระบบไปก่อนค่ะทุกคนทีนี้นะคะเขาจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบด้วย TikTok ซึ่งถ้าใครนะคะที่มีบัญชี TikTok อยู่แล้วเป็นบัญชีที่เราเล่น TikTok ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยกดผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะเข้าสู่ระบบด้วย TikTok ทีนี้นะคะเขาก็จะไปเชื่อมนะคะกับบัญชีที่เรามีอยู่นะคะแล้วเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยทำการลงทะเบียนค่ะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะถามนะคะประเภทของธุรกิจเนี่ยถ้าเราเป็นแบบบุคคลธรรมดาไม่ได้มีบริษัทนะคะทุกคนก็เป็นธุรกิจส่วนตัวหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ย ทำการยืนยันตัวตนค่ะทุกคนโดยให้เราเนี่ยสแกนตัวบัตรประชาชนนะคะหรือว่าอัปเดตรูปบัตรประชาชนเนี่ยลงมาจะเป็นรูปบัตรประชาชนหน้าแรกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ่ายรูปเนาะแล้วก็เอามาอัปโหลดลงในช่องนี้นั่นเองหลังจากนั้นนะคะก็เพิ่มข้อมูลค่ะทุกคนเป็นข้อมูลเบอร์มือถือของเรานะคะเพื่อนๆเราก็กรอกเบอร์มือถือของเราไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าส่งรหัสค่ะทุกคนเลขรหัส OTP เนี่ยก็จะเด้งเข้ามาในมือถือเรานะคะแล้วเราเนี่ยก็กรอกรหัสยืนยันตัว OTP ไปได้เลยนะหลังจากนั้นค่ะทุกคนเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยใช้อีเมลตัวนี้หรือเปล่านะคะซึ่งอีเมลตัวนี้เนี่ยก็คืออีเมลนะคะที่เรามีการสมัคร TikTok ปกติที่เราเล่นนั่นเองหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็กดคำว่าส่งพอเรากดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เสร็จขั้นตอนที่1แล้วค่ะนั่นก็คือการสมัครนะคะตัว TikTok Seller พอเรานะคะสมัครตัวนี้เนาะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยแบบบันทึกรหัสผ่านเพิ่มรหัสผ่านนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมจำรหัสผ่านตัวนั้นให้ได้นะคะขั้นตอนที่2นะคะเราเนี่ยก็อยู่ในแอปตัวเดิมเลยนะคะก็คือตัว TikTok Seller เนาะให้เรานะคะทำการเข้าสู่ระบบค่ะจากรหัสที่เราไปสมัครมาเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนๆก็ทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะอันนี้นะคะพอก็จะเชื่อมโยงกับ TikTok เลยเนาะแล้วมันนะคะก็จะทำการเข้าสู่ระบบค่ะพอเข้าสู่ระบบนะคะหน้าตาที่เพื่อนๆจะเจอเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนชื่อ TikTok ของเรานะคะแล้วก็จะมีพวกคำสั่งซื้ออะไรต่างๆค่ะซึ่งอันนี้นะคะสำหรับใครที่จะมุ่งเน้นมาทำนายหน้า TikTok เลยนะคะโดยปกติเนี่ยบัญชีของเรานะคะจะเป็นลักษณะของบัญชีทางการค่ะก็คือบัญชีใน TikTok เนี่ยจะมีเป็นบัญชีทางการนะคะกับบัญชีทางการตลาดค่ะโดยที่เรานะคะจำเป็นนะคะจะต้องเปลี่ยนจากบัญชีทางการนะคะให้เป็นบัญชีทางการตลาดครับโดยขั้นตอนนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะพอเราอยู่ในหน้าหลักแบบนี้แล้วนะคะทุกคนนะให้เราเนี่ยกดที่คำว่าตั้งค่าได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะจะมีคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงเรากดเข้าไปได้เลย แล้วที่นี้นะคะก็จะมี Official Account นะคะคือบัญชีทางการแล้วก็บัญชี Marketing ค่ะทุกคนให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่คำว่าบัญชี Marketing นั่นเองค่ะทุกคน พอเรากดไปที่บัญชี Marketing แล้วนะคะ เขาจะมีคำว่าเชื่อมโยงบัญชีใหม่ค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าเชื่อมโยงบัญชีใหม่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะทีนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าบัญชี TikTok แล้วก็เป็นตัว at นะคะเพื่อนๆให้เรากดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเรากลับไปที่หน้าบัญชีหลักของเราค่ะทุกคน เพื่อนๆเห็นไหมคะชื่อบัญชีหลักตัวนี้อันนี้นะคะเป็นหน้าร้านของพลอยเองนะก็สามารถไปติดตามกันได้เนาะทีนี้นะคะมันจะมีตัว at นะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคัดลอกชื่อร้านเราที่เป็นตัว at นะคะเพื่อนๆนะจะไม่ใช่ชื่อที่เป็นชื่อที่เราตั้งด้านบนนะเน้นย้ำว่าให้ใช้ตัวที่เป็นตัว at ตัวนี้เนาะแล้วเรานะคะก็กลับไปที่แอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วเราเนี่ยก็ป้อนลงไปได้เลยพอเราป้อนชื่อนี้ไปแล้วนะให้เราเนี่ยกดคำว่าส่งคำเชิญค่ะเพื่อนๆพอเรากดส่งคำเชิญไปแล้วนะคะคำเชิญเนี่ยจะกลับไปอยู่ที่หน้า TikTok ปกติตัวนี้ค่ะให้เราเนี่ยไปกดยืนยันนะคะเขาจะมีเข้ามาในกล่องข้อความค่ะมันจะเข้ามานะคะการแจ้งเตือนของระบบเนาะแล้วก็จะบอกเราเขาทุกคนว่าโอเคมีคำขอเชื่อมโยงนะคะให้เรากดยืนยันเพื่อนๆก็กดยืนยันไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะพอเรากดยืนยันนะคะก็กลับมาที่หน้าตัว Seller Center ปกติค่ะเพื่อนๆมันก็จะทำการเปลี่ยนบัญชีนะคะให้เราเนี่ยเป็นบัญชีทางการตลาดโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะทุกคนทีนี้นะคะบัญชีของเราเนี่ยก็เป็นบัญชีทางการตลาดเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้นในขั้นตอนที่2ทีนี้นะคะในขั้นตอนที่3กันต่อเลยค่ะเพื่อนๆแบบเร็วๆนะคะก็ให้เรานะคะไปหาสินค้าในบ้านของเราเลยว่าเฮ้ยมีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะเพื่อนๆพอเราถ่ายทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงมีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเอ้าแล้วฉันจะ add ตะกร้าลงมายังไงให้มันมาอยู่ในแบบช่องทางของฉันนะคะเพื่อนๆให้เราทำตามนี้เลยอันนี้นะคะพอขอรวมกันนะให้อยู่ในวิธีที่3อยู่แล้วกันนะคะทุกคนนะก็ให้เรานะคะไปกดที่คำว่าขีด3ขีดด้านบนหลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยไปกดที่คำว่าเครื่องมือผู้สร้างแล้วให้เรานะคะเลื่อนลงไปค่ะเพื่อนๆมันจะมีคำว่า TikTok Shop สำหรับ Creator นะ หลังจากนั้นค่ะมันจะมีคำว่าตลาดสินค้ากดคำว่าตลาดสินค้าได้เลยค่ะ สมมุตินะคะเมื่อสักครู่นี้นะพลอยไปถ่ายคลิปตัวกระดาษเช็ดชู่มาค่ะก็ให้เรานะคะพิมพ์ search หาไปได้เลยนะคะว่าเช็ดชู่ค่ะ อ่ะเช็ดชู่แบบนี้นะคะทีเนี้ยก็จะมีเช็ดชู่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยให้เรากดบวกเพิ่มนะแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะมันจะมีตัวแดงๆอะค่ะเขียนว่ารับ 7.65 อย่างเงี้ยมันคือเงินค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับค่ะอันนี้เพื่อนๆเลื่อนดูก่อนได้นะอ่ะสมมตินะคะว่าพอเห็นว่าเฮ้ยเชชูรุ่นเนี้ยได้ค่าคอมเยอะดีนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วยนะคะพอก็กดเพิ่มได้เลยนะคะอันไหนที่เราสนใจ พอเรากดเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะเราไปต่อที่ขั้นตอนที่4เลยค่ะเพื่อนๆคือเอาคลิปวิดีโอของเรานะคะมาโพสต์ลงใน TikTok ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่หน้า TikTok เราปกตินะคะหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็กดบวกนะ แล้วก็ให้เรานะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าเลือกคลิปวิดีโอที่เราเนี่ยมีการถ่ายไว้แล้วเนาะอย่างอันนี้นะคะพอมีการถ่ายคลิปตัวเชชูไว้แล้วนะคะแล้วพลอยก็กดคำว่าถัดไปครับแล้วเพื่อนๆก็ใส่เพลงใส่ sound อะไรของเราให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นกดถัดไปอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไป add ตะกร้ามาแล้วนะคะจากขั้นตอนที่3เนาะให้เราเนี่ยกดคำว่าเพิ่มลิงก์ค่ะทุกคนกดบวกเพิ่มลิงก์ไปได้เลยแล้วก็กดคำว่าสินค้าเพื่อนๆเห็นไหมคะเชชูที่เราไปบวกมาจากขั้นตอนที่3เนี่ยโผล่มาตรงนี้แล้วเนาะก็ให้เราเนี่ยกดเพิ่มเลยค่ะ แล้วพอเรากดเพิ่มเรียบร้อยนะคะกดเพิ่มซ้ำอีก1ครั้งค่ะเท่านี้นะคะตะกร้าเนี่ยก็จะติดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้เราเนี่ยกดคำว่าโพสนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเราโพสค่ะทุกคนก็จะไปสู่ขั้นตอนที่5นะก็คือคลิปของเราเนี่ยจะถูกนำส่งลงไปใน TikTok แล้วนะคะเพื่อนๆเรานะคะก็รอนะคะให้คนเนี่ยมาเห็นคลิปวิดีโอของเรานะคะแล้วก็มากดสั่งซื้อในคลิปวิดีโอของเราแล้วขั้นตอนที่6นะคะทุกคนเราเนี่ยก็รอรับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างที่พลอยบอกนะคะว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะรอกันสักนิดนึงนะคะประมาณ 10-14 วันหลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราเนี่ยจะดูค่าคอมมิชชั่นที่เราได้เนี่ยจากที่ไหนนะคะเพื่อนๆนะโอเคค่ะทุกคนให้เรานะคะกลับมาที่หน้าหลักนะคะของเราอีกหนึ่งครั้งค่ะทุกคนเพื่อเราจะไปดูค่าคอมมิชชั่นนะให้เรานะคะกดไปที่ขีด3ขีดด้านบนค่ะกดคำว่าเครื่องมือผู้สร้างเหมือนเดิมเลยเนาะหลังจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะหาคำว่า TikTok Shop สำหรับ Creator นะคะทุกคนนะ เราเพื่อนๆเห็นไหมคะมันจะมีคำว่าค่าคอมมิชชั่นอยู่ให้เรากดเข้าไปที่ค่าคอมมิชชั่นได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะที่พลอยได้รับมานะคะแต่เวลาที่เพื่อนๆทำคลิปแล้วค่าคอมมิชชั่นที่เราได้นะคะมันจะมาโผล่อยู่ตรงนี้เลยนะซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยสามารถดูรายละเอียดคำสั่งซื้อได้ด้วยนะว่ามีลูกค้าสั่งอะไรเข้ามาบ้างอะไรแบบนี้นะแล้วนี่นะคะก็เป็นค่าคอมมิชชั่นของพลอยนะคะอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆพลอยก็มีการถอนค่าคอมมิชชั่นไปหลายครั้งแล้วเช่นเดียวกันเนาะซึ่งเพื่อนๆเองนะคะถ้าใครแบบอยากเข้ามาทำนะคะพลอยบอกเลยว่าตอนนี้คือยังทันนะคะถ้าเราทำคลิปวิดีโอดีนะคะบอกเลยว่าค่าคอมมิชชั่นที่เยอะเนี่ยจะตามมาแน่นอนค่ะเพื่อนๆและนี่นะคะก็คือคลิปนายหน้า TikTok นะคะซึ่งพลอยเนี่ยมาบอกวิธีการทุกอย่างไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามกันได้เลยซึ่งในวันนี้นะคะพลอยก็ขอฝากร้านของพลอยไว้สักนิดนึงนะคะกับร้านเสื้อของพลอยค่ะร้านอโรชา.shop นะคะใน TikTok ซึ่งสามารถไปติดตามแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะนั่นก็คือ YouTube นั่นเองนะคะซึ่งพลอยเนี่ยก็ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องการหารายได้เสริมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะก็สามารถไปติดตามพลอยนะคะได้ทั้ง2ช่องทางเลยนั่นเองค่ะก่อนจากไปนะคะพลอยก็ขอฝากแนวคิดไว้สักนิดนึงค่ะทุกคนจะบอกเลยนะคะว่าการทำ TikTok นะคะไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆเพียงแค่เราเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆนะคะเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากทำนายหน้า TikTok แล้วมีรายได้เสริมแบบเยอะๆนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมหาคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ที่แปลกใหม่นะคะพยายามพัฒนาศักยภาพของเราในการทำคลิปนะคะแล้วก็การพูดเนาะให้ดีขึ้นนะคะบอกเลยว่า เพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถเป็นนายหน้า TikTok ที่มีรายได้เสริมนะได้เยอะมากๆเลย วันนี้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ความรู้ TikTok ดีๆนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะไปติดตามของ FutureSkill กันด้วยค่ะ เพราะว่าใน FutureSkill นะคะยังมีความรู้ดีๆอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ TikTok นะคะให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามมาถึงตรงนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย